ใส่สองขึ้นไปเลย โอเค <laughs> ท้ายเดินอย่างเดียวพี่ <laughs> พอแล้วมั้งผมว่า <laughs> โอเคไหมพี่
น่าจะโอเคนะ
<laughs> ระวังหน้านะครับ มันเหยียบมันมาอย่างเดียวเลย
ก็บอกอย่าไปลองไกลเขาว่า
<laughs> รอนาน
รอนาน
เดี๋ยว
ก็โอเคนะเนี่ย
ครับพี่ เดี๋ยวพี่ถอยหลังกลับตรงเนี้ย ได้คลิปละ
พอแล้วไม่ต้องไปไกลหรอก
<laughs> ครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่หกนะเนี่ย
อย่างเลย
<laughs> หกนี่อีกลูกหนึ่งเลย
ไปเส้นเก่านี้ลงนี่
อ่ะเดี๋ยวถอยหลังเข้านี่ตอนนั้นมันลองไม่ได้ ไม่ได้ลงคลิปนานเลย สองได้เลยพี่ ต่อเนื่อง
กลัวแต่คลาสมันจะลื่นนะ
<laughs> โอ้โห เดินโคตรดีเลย <laughs> แป๊บเดียวตามมอไซค์ทันแล้วอะ <laughs>